จักตัว ใหญ่ๆไซโลครับผม ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีกันตอนเช้าๆครับผู้นี้ วันหยุดครับผมเดี๋ยวจะพามาดูรอบ ว่ามีปลาขาวบ่พี่น้องมาเบิ่งโอ้โหเห็นห้อยเอียงดันออกไปครับผมพี่น้อง สายแล้วล่ะครับ มันคนให้มันปลาดอกพี่น้องพูดพูดนะ มันผู้ใด ดึงรอบเขาออกไปหรือว่ามันเป็นตัวเอียงเขา ดันหลอดไปคักไปแน่แค่ปลาคือตัวเงินตัวท้องเขา พี่น้อง ปลาครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับ จักตัว จักตัว แต้มหนึ่ง งามๆ ว่า ว่าคือดันไปคักดันไปแน่แท้ ติดเนี่ย มา แต้มแรกของเฮาพี่น้อง ไซโลครับ งามๆ โอเคครับผม แต้มแรกงามๆพี่น้อง ดันรอบออกไปไกลเลย งามอยู่ ประมาณตัวโลครับ นึกว่าแต่สิเข่าคู่ นั่นหมานมาแล้ว แต้มแรก โอเคครับผม ลุ้นกันต่อครับผม รอบหลังนี้โดนดันออกมาเลยนะครับ พี่นะ ดันมาผีพี่น้อง มีลุ้นครับ รอบหลังนี้ดันออกมานี่ครับ ยังบ่ หนักๆครับผมโอ้ยโอ้โหสองตัวโอ้โหพี่น้อง โอ้โหสองเบลิ่มครับผมอือมันก็นึกว่าตัวเดียวโอ้โห โอ้โห อือ โอ้ย นึกว่าตัวเดียว อือหือ ป๊าดพี่น้อง โอ้ย สุดยอดครับผม ว่าอยู่ ยินเสียง โอ้ย แต้มที่หนึ่ง สองสามครับผมสามแต้มนะพี่น้อง อู้มันหมานครับผม หลังน้อยๆเขาดีแต่ว่าหลังนี้หลังนี้เพราะเขาว่าเป็นอาทิตย์แล้วนะครับผม แต่จัดปลาช่อนใหญ่ไปน้ำก็ลดลงอันนี้เข้าแล้วนะครับ โอ้โหหลังเล็กๆหมานจริงๆยัดเข้าไปได้ไงครับผมพี่น้อง สองตัวเบลอครับ หลังเล็กๆแต่ยัดสองตัวเบลเลอร์เลย เอาออกยากแท้ พี่น้อง ว้าวมาแล้ว หลังเล็กๆแต่ยัดสองตัวพี่น้อง ใหญ่ๆไซโลครับผม โอ้ สอง แต้มที่ สาม ใหญ่ๆอีกแล้ว สองตัวสามตัวตีคร่าวๆกับสามโลเลยพี่น้อง สี่โลไปอ่ะ สามโลกว่ากับสี่โลละ เผลอๆสี่โลครับ ตัวละโลขึ้นอยู่แล้วโลสามโลสองอยู่แล้ว ตีก่อนแล้วตัวละโลพี่น้องสามตัวกับสามโลครับผม โอเคครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะมาชั่งปลากัน ตัวแรก ตัวนี้ตกไป โลหะครับตัวใหญ่ โลหะ ตัวที่สอง ตัวที่สองตกไปที่เท่าไหร่วะโลสาม อ่าสองตัวนี้ก็ เท่าใดแล้วสองโลแปดแล้วพี่น้อง ตัวนี้ โลอยู่แล้วตัวนี้ หนึ่งโลพอดี หนึ่งกิโลพอดีตัวนี้ สามโลแปดนะครับปลาสามตัว สรุปแล้ว สามตัว สามโลแปดโอ้โหเกินคุ้มแล้วพี่น้องมันๆครับผม